ช่วงฮาลาลจานอร่อย สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตราต้นแก้ว ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
มาทำเรื่องจัดเลี้ยง catering ก็เลยต้องหยุดตรงนั้นไปอะค่ะ ตอนนี้เรามีทีมที่พร้อมแล้ว เราก็เลยเอาชามิมติ่มซำกับ Chillax มา cross กันค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นร้าน Chillax Cafe ชามิมติ่มซำค่ะ ในส่วนของ Chillax Catering นะคะ เราทำเรื่องจัดเลี้ยงค่ะ ลูกค้าอาจจะรู้สึกคุ้นชื่อเนาะเนี่ยค่ะ ก็คือเราเป็นเจ้าเดียวกันค่ะ เราคือ Chillax Catering ที่รับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ค่ะแล้วก็ตามด้วยกระเพาะปลาค่ะ กระเพาะปลานี่เราจะใช้กระเพาะปลาอย่างดีนะคะ กิโลละเป็นพันเลย
โอ้
ใช่ค่ะ น้ำซุปนี่เราก็จะปรุงด้วยกับเครื่องยาจีนสามชนิดเลย
อืมต้องลองมาทาน
ใช่ต้องลองค่ะ รับรองว่าหอมค่ะซาลาเปาค่ะซาลาเปาตอนนี้ก็จะมีสามไส้นะคะ มีไส้ครีม ไส้ไก่ล้วน แล้วก็ไส้ไก่มันเทศค่ะ ไส้ครีมนี่คือถ้าลูกค้ามาทานลูกค้าก็จะแบบว่า อุ๊ย ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลย มันไม่ใช่ไส้ครีมแบบ frozen ทั่วไปอะค่ะ รับรองว่านัวค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะช่วงฮาลาลจานอร่อยยังอยู่ที่ร้าน Chillax Cafe นะคะกับพี่ชามีมเจ้าของร้านค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
พี่ชามีมคะวันนี้เราจะสาธิตเมนูอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ลองทำตามกันคะ
เมนูชุงเปียนะคะ ชุงเปียก็ยังไม่เคยรู้จักกันเนาะ
ใช่รวมถึงตัวบุ๊ทด้วยได้ยินตอนแรกก็แอบงงๆนิดนึงว่าคือเมนูอะไรนะคะเดี๋ยวให้พี่ชามีมเนี่ยทำไปด้วยแล้วก็เล่าประวัติให้ฟังนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลย
ชุงเปียมันก็จะเป็นเหมือนขนมปอเปี๊ยะของคนไทยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นใช้แผ่นปอเปี๊ยะเหมือนกัน แต่ว่าไส้ข้างในมันจะเป็นกุยช่ายนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นกุยช่ายสดแล้วก็ปรุงรสนะคะ
ค่ะ
มันเป็นของว่างค่ะ ของว่างของคนจีนในช่วงของตรุษจีนนะคะเขาก็จะทำทานกัน
ค่ะ
ก็คือที่ว่าได้สูตรมาเพราะว่าคุณพ่อเป็นมูอัลลัฟแล้วอาม่าก็เลยสอนคุณแม่ให้ทำเพราะว่าปกติว่าของคนจีนเองเขาก็จะเป็นแบบเป็นหมู
อืมอันนี้เราก็มาปรับ
ใช่ค่ะ เราก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนเป็นแบบอาม่าก็บอกว่าให้คุณแม่น่ะมาทำเป็นไก่เป็นกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ลูกเขาจะได้ได้ทานได้
อ๋อแล้ว
ใช่
ไก่เราใช้ชิ้นส่วนตรงไหนอะคะ
ก็คือจะเป็นอกไก่เนื้อล้วนนะคะ เพื่อมันจะได้แบบนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีมันไม่มีเอ็นอะไรของมัน
แล้วก็เห็ดอันนี้เราเอาไปต้มมาแล้วเนาะ
ไปต้มมาแล้วค่ะค่ะ แต่ผักนี่เราจะเป็นผักสดนะคะ แล้วก็เอามาปรุงรส
แอบบอกว่ากุ้งที่นี่ก็คือใส่เป็นทั้งตัวเลยเนาะเป็นเต็มคำเลยแล้วเราก็ม้วนห่อกัน
ทั้งตัวเลย
อันนี้ก็คือม้วนเหมือนปอเปี๊ยะเลยใช่ไหมคะพี่ชามีม
ใช่ค่ะมันก็จะคล้ายๆกับปอเปี๊ยะเลย แต่ของเรามันด้วยกับว่ามันมีผักด้วย แล้วก็กุ้งมันตัวใหญ่ด้วยเนาะ เราก็เลยแบบว่ามันก็จะชิ้นค่อนข้างใหญ่หน่อย
แล้วอันนี้เป็นแป้งที่เราใช้ในการห่อนี่ใช้เป็นแป้งอะไรอะคะ
ตัวแป้งที่ทำเอามาทำเป็นกาวติดนี่เป็นแป้งสาลีค่ะ
นี่แหละเราก็จะห่อนะคะเราจะพับด้านเฉียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไปทอด
ใช่ค่ะ
อันนี้ปกติทอดประมาณกี่นาทีอะคะถึงจะสุก
อันนี้ต้องทอดไฟกลางแล้วก็ใจเย็นๆ ต้องจับใจเย็นๆมันถึงจับข้างในมันจะสุก เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไฟแรงเกินไปผักข้างในมันจะยังไม่สุก เพราะทุกอย่างเป็นของสดหมดเลยค่ะ
แล้ววันนี้ปกติเราทานกับน้ำจิ้มด้วยไหมคะหรือว่าทานแบบเดี่ยวๆเลย
คือจริงๆแล้วแต่เดิมแล้วทานอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีน้ำจิ้มเนาะ แต่ว่าเพราะว่าเราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะมีบางคนที่เขาเหมือนแบบทานปอเปี๊ยะต้องทานน้ำจิ้มนิดนึง เขาก็จะเหมือนขอน้ำจิ้มไก่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ได้หมดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้แบบ original จริงๆก็ก็คือแบบนี้เลย
เพราะส่วนใหญ่ปอเปี๊ยะเนี่ยเราก็จะมีน้ำจิ้มอยู่ตลอดเนาะ แล้วทำไมถึงเลือกเมนูนี้มาทำขายที่ร้านนะคะ
ใช่ ที่บ้านเนี่ยปกติจะทำเมนูนี้กันเฉพาะแบบว่าวันพิเศษของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นานๆมาทำกันทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเพื่อนมาบ้านหรือว่าญาติๆมาเขาก็จะเหมือนไม่รู้จักว่าแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ละคนได้ทานไปเด็กๆนี่คือที่ไม่ชอบทานผักทานอันนี้ก็คือติดใจเลยค่ะ ลูกสาวก็เป็นค่ะ ผักมันจะหวานอร่อย
แนะนำเลยนะคะใครที่แบบอยากให้ลูกๆได้ทานผักนะคะลองทำเมนูนี้
ใช่ใช่มาลองเมนูนี้ได้เลยนะคะ เมนูนี้หาทานที่ไหนไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดพร้อมกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ เคล็ดลับการทอดนะคะก็คือต้องใจเย็นๆนะคะ ไฟกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆทอด เพราะว่าถ้าเราเปิดเป็นไฟแรงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นแบบเหมือนเหม็นเขียวผักอะค่ะอยู่ข้างในอะไรเงี้ยเนาะแล้วมันก็จะไม่สุกเนาะค่ะก็ของทอดทุกชนิดนะคะใจเย็นๆค่อยๆเราจะได้ทานของอร่อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูชุงเปียะนะคะหลังจากที่เราเอาไปทอดกันมานะคะสำหรับใครที่อยากทานเมนูชุงเปียะนะคะก็มาทานได้ที่ร้าน Chillax Cafe ค่ะตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่กลางซอยร่วมพัฒนา ห้า ค่ะ ขนส่งพื้นที่ สี่อะค่ะค่ะ แล้วก็สังเกตตัวเดอะฮักข้างหน้าค่ะ แล้วก็จะเจอร้านเลย
แล้วเวลาเปิดปิดในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ
ช่วงเดือนรอมฎอนนะคะ เราก็จะเปิดตอน สิบโมงปิดตอน หนึ่งทุ่มนะคะ last order ค่ะ ตอน หกโมงครึ่งค่ะ
สามารถจองมาก่อนก็ได้ใช่ไหมคะผ่านช่องทางอะไรคะ
ก็สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook นะคะ Chillax Cafe ชามิมติ่มซำได้เลยค่ะ ส่วน Delivery ของทางร้านนะคะรบกวนให้ลูกค้าช่วยติดตามกันทางเพจนะคะ จะมีกันในเร็วๆนี้ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอาหารละศีลอดสามารถแวะมาทานได้ที่ร้าน Chillax Cafe นะคะสำหรับวันนี้นะคะช่วงฮาลาลจานอร่อยต้องขอขอบคุณนะคะพี่ชามีนจากร้าน Chillax Cafe มากๆค่ะที่ให้ทางรายการได้เข้ามาถ่ายทำและวันนี้ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตาต้นแก้วมอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ วันนี้ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและพี่ชามีมจากร้าน Chillax Cafe ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ